เอาเลยครับผมก็พบกับผมเหมือนเดิม CMZ Channel นะครับผม คลิปนี้ก็เป็น Ep.2 นะครับผมในการสอน Alight Motion ตัดต่อแบบพื้นฐานนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนแบบ กระตุกนะครับผมกระตุกเบาๆง่ายๆนะครับผมสำหรับมือใหม่เลย กระตุกแบบขวาล่างนะครับเบาๆนะ แล้วก็เพิ่มโปรเจกต์มาเลยนะครับผมแล้วก็มาสอนกันเลยแบบไม่รอช้านะครับผม เราก็ต้องมีเสียงเพลงหรือว่าอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอาเสียงเพลงมาแป๊บหนึ่งได้เสียงแล้วเดี๋ยวผม mark เสียงแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็ mark เสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เพิ่มรูปเข้ามาเลยนะครับผมโอเคผมได้รูปมาเรียบร้อยแล้ว อันด้านหน้าไม่เกี่ยวนะครับผมยังไม่สอนนะ ผมจะมาสอนอันกระตุกก่อนนะครับ เราก็เพิ่มรูปมาอีกหนึ่งรูปนะครับผมรูปของเราเอง โอเค นี่นะครับผมเราก็ตัดมานะครับ ให้มันเหลือหนึ่งให้มันเหลือ layer เท่ากับตรงที่เรา mark ไว้นะครับผม เพิ่มเอฟเฟกต์มาเลย เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครั้งหนึ่ง เราเลือกเอฟเฟกต์ท้ายนะครับผมนี่นะครับผม เอฟเฟกต์นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ก็เปิดแค่กระจกเงาอย่างเดียวนะครับผม กดกลับเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มเอฟเฟกต์อีกครั้ง แล้วก็เลือกเปิดการเปิดรับแสงแกมมานะครับผมเข้ามาแก้ไขเอฟเฟกต์นะครับผม แล้วก็กด mark ด้านหน้าเลยนะครับผม ถ้ามีเสียงหมาเห่าก็ขออภัยด้วยนะครับผมเสียงหมาเห่าเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมเรา mark ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางนะครับ เราก็ มาเลื่อนมานะครับ ตรงด้านหน้ากดตรงนี้นะครับผม ตรง mark ด้านหน้านะ แล้วก็ปรับไปที่1นะครับ 1.00 นี้ก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับผม ตรงนี้นะครับกราฟนะ ไม่ต้องปรับอะไรนะครับผมกราฟไม่ต้องปรับอะไร ไม่ต้องปรับอะไรก็มากดเพิ่มเอฟเฟกต์อีกครั้งหนึ่งครับเพิ่มเอฟเฟกต์แล้วก็ เลือกไปที่เบลอนะครับผมก็เลือกไปที่เบลอแบบเคลื่อนไหวนะครับผม กดการตั้งค่ามาตรฐานมาเลย แล้วก็เข้าไปที่แก้ไขเอฟเฟกต์นะครับผม อันปรับแต่งเนี้ยไม่ต้องปรับอะไรนะครับเป็น1ปรับขนาดเนี้ยเรากดปิดตรงปรับขนาดไว้นะครับผมโอเค เราเลือกไปที่เอฟเฟกต์นะครับผมแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์นะแล้วก็เลือกไปที่เอฟเฟกต์สั่นตรงนี้เลยนะครับผม แล้วเราก็มุมเนี่ยเราปรับด้านหน้านะครับเนี่ยเลื่อนมาตรงด้านหน้าปุ๊บ ให้ตรงกับม้าแล้วเราก็ ใส่ม้าเครื่องหมายบวกนี่นะครับผม ตรงนี้ให้ปรับเป็น0นะครับ มุมนะครับเนี่ยมุมเอา ตรงมุมนะครับผม ตรงมุมเนี่ยปรับเป็น0ตรง0ตรง mark นะ ปรับเป็น0ไม่ตรง แล้วก็มา mark ด้านหลังนะครับผมด้านหลังเนี่ยปรับเป็น180เลยนะครับ เลื่อนไปจนถึงจะ180นะ ก็เลยอีกแล้ว นี่นะครับผม ความถี่ก็ไม่ต้อง mark นะครับผมให้เราเลือกไปที่ 0.50 นะครับผม0.50 Hz นะครับผม ขนาดแล้วก็ mark ด้านหน้านะครับผม mark ด้านหน้า1 mark แล้วก็ด้านหลัง1 mark นะครับผม ด้านหน้านี้ปรับเป็น100 105นะครับผม105ด้านหลังนี้ปรับเป็น0นะครับผมก็จะได้แล้วมาเช็คดู นี่นะครับผมก็กระตุกสวยๆเบาๆนะครับผม โอเค ถ้าเราอยากจะทำให้สุดเพลงเลยเราก็ ทำอย่างนี้นะครับผม เนี่ยเราก็มาอย่างนี้กดเครื่องหมายบวกเอารูปเราเข้ามาใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็ไปตรง mark แล้วก็กดแบ่งครึ่ง mark แบ่งครึ่ง ถ้ารูปไม่ถึงเราก็ยืดรูปมานะครับผมยืดรูปมา แล้วก็ ตัดแบ่ง โอเค แล้วเราก็กดมาตรงนี้นะครับ กดคัดลอกเอฟเฟกต์นะเนี่ย กดมาที่ layer ของเรานะ layer ที่เราใส่เอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้วกดไปที่เอฟเฟกต์แล้วก็กดไปที่จุด3จุดคัดลอกเอฟเฟกต์ มาตรงนี้แล้วก็วางนะครับผมมาตรงนี้แล้วก็วางโอเคก็ จะได้ประมาณนี้นะครับผมผมก็จะใส่ไปทุกอันเลย ผมก็จะใส่ไปประมาณนี้นะ ตรงนี้ถ้าใครอยากให้มันสวยๆหน่อยแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์มานะครับผมแล้วก็ เลือกไปที่เอฟเฟกต์อันไหนวะ เดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บนึง นี่นะครับผม กระจกเงานะเอากระจกเงามาโอเคก็จะได้ประมาณนี้ โอเค ก็โอเคครับผมนะถ้าใครจะอัปโหลดก็กดตรงนี้เลยแล้วก็ส่งออกไปเลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ EP ต่อไปจะเป็นอะไรติดตามชมนะครับ